ฮะ จริงปะ Oh my god
กุศโลบอย ไขกลยุทธ์ลับครับจารย์ เออตึงจัด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกุศโลบอยนะคะ เป็นรายการที่จะพาไปเจาะลึกในเรื่องราวประสบการณ์ insight ของผู้ชาย ที่เพศอื่นๆ หรือว่าเพศหญิงอย่างเราเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจนะคะ อ่ะแต่ก่อนอย่างใดก่อนที่เราจะไปเข้ารายการนี้นะคะ มารู้จักกับดิฉันนั่นก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วิวมินนากระถินทองนะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ หลังจากที่รู้จักพิธีกรไปแล้ว ทีนี้ เนื้อหาสำหรับ EP นี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆประจำวันของเราที่ เป็นเรื่องส่วนตัวของผู้ชายและการเป็นธุระส่วนตัวของผู้ชายที่ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยหลายๆครั้งอาจจะไม่เก็ตหรือไม่เข้าใจเขาขนาดนั้น แต่ทีนี้วันนี้เราจะทำให้เรื่องราวส่วนตัวนั้นเนี่ยกลายเป็นเรื่องราวที่ผู้หญิงอย่างเราเข้าถึงได้ง่ายขึ้น หรือมีโอกาสที่จะเข้าใจเขาได้ง่ายขึ้นละกัน อ่ะทีนี้เรามาพบกับแขกรับเชิญของเราเลยค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังไงแนะนำตัวซะหน่อย
ชื่อสรชครับ สุรชัยกวีดำรงพัฒนา
เยี่ยมยอดค่ะ ขอบคุณค่ะ แนะนำตัวอย่างเต็มเปี่ยมเต็มยศกันสักที
เต็มเลย
อ่ะทีนี้ เนื้อหา topic วันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ย อย่างที่บอกไปเนอะว่ามันเป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องส่วนตัวของผู้ชาย แต่วันนี้มันจะกลายเป็นเรื่องที่ผู้หญิงอย่างเราได้ทำความเข้าใจง่ายขึ้น ดิฉันเปิดเลยค่ะ เรื่องที่ดิฉันสงสัยมาตลอด
อืม
แล้วก็ยังคงสงสัยจนถึงปัจจุบัน ก็คือเรื่องของการเข้าห้องน้ำของชายและหญิงที่มัน
ทำ
ต่างกันอะ
อืมก็เข้าห้องน้ำมันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเริ่มจากอย่างนี้ก่อนละกัน เวลาที่พวกคุณไปเข้าห้องน้ำเนี่ย จุดประสงค์ของการเข้าห้องน้ำของผู้ชายคืออะไร
ก็ไปชิงช่องแล้วก็ไปปลดทุกข์ของผู้ชาย ก็แค่นี้เลย
แค่นี้เลย
ใช่
มุมมองของผู้หญิงเนี่ย การเข้าห้องน้ำของเรามันไม่ใช่แค่การไปปลดทุกข์อย่างเดียว มันไม่ใช่แค่การไปชิงช่องด้วย
<laughs>
มันมีหลายปัจจัยมาก
อืม
บางทีเราเข้าไปเพราะเราต้องการแค่ส่องกระจก เติมลิป เติมหน้าทัชอัพสักหน่อย
อืม
หรือบางทีเนี่ย เราก็แบบ เอากระจกโทรศัพท์เนอะสมัยนี้มันก็จะมีตัวจุ๊บใช่ไหมคะ
อืม
ติดกับกระจกไว้ปึ้ง1 TikTok 1 คอนเทนต์ได้
คุณในห้องน้ำมันไม่มีอะไรน่าพิสมัยในการถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์อะไรเลยนะคุณ
ก็ถูกคนคุณหรือว่าผู้หญิงอย่างเราอาจจะหลงไหลในไฟที่อยู่หน้ากระจก ที่ทำให้หน้าเราผ่องซะเหลือเกิน
<laughs>
แต่ทีนี้สรช ในเมื่อผู้หญิงอย่างเราเนอะไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าต้องการไปทัชอัพหน้าบ้างอะไรยังไงบ้าง
อืม
ปกติผู้ชายเนี่ยเขาไปเข้าห้องน้ำคนเดียวหรือไปเป็นแก๊ง
ปกติไป กับเพื่อนอีกคนนึงดีกว่าไปสองคนไม่ได้ไปเป็นแก๊งใหญ่
หรอทำไมล่ะ
ใช่ เพราะว่ารู้สึกว่าการที่เราไปเป็นแก๊งใหญ่เนี่ย
อืม
มันจะเกิดอ่ะชายแท้รวมตัวกันเนาะ
อืม
มันจะเกิดคำว่าคึกคะนองขึ้นมา
คือขนอง
ใช่มันจะเกิดการแกล้งกันตอนเรายืนฉี่ได้หรือ อะไรได้
อ่ะทีนี้คำถามต่อมาไหนๆคุณก็พูดถึงเรื่องของการยืนฉี่แล้วดิฉันก็สงสัยว่าเวลาที่คุณยืนฉี่เนี่ยพวกคุณเขินอายกันบ้างไหม
อืม ไม่นะก็มันไม่ได้ยืนติดกันอ่ะพอเข้าไปมันก็เว้นหนึ่งเว้นหนึ่งเว้นหนึ่ง
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่ามันต้องยืนติดกันล่ะ
ก็ไม่เขินแต่ว่าไม่ควร <laughs> ไม่ควรยืนติดกัน
อ่ะสมมติแบ่งอย่างนี้ มี5โถอ่ะแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้ายืน5โถแล้วคุณบอกว่ายืนไม่ติดกันแสดงว่ามันจะเข้าได้มากสุด3คนใช่ไหม
อืม สามใช่
ริมขวาสุดตรงกลางริมซ้ายสุดถูกไหม
อืม
ทีนี้ถ้าสมมติคุณต้องเป็นคนที่4ที่ต้องไปเข้าตรงนั้นคุณเลือกที่จะไปยืนฉี่ที่โถหรือคุณเลือกที่จะเข้าไปนั่งอยู่ในห้องน้ำ
เลือกเข้าห้องน้ำ
จริงปะ
ใช่ถ้าเราไม่รู้จักนะเราเลือกเข้าห้องน้ำแต่ถ้าเรารู้จักเนี่ย ก็อาจจะไปยืนข้างๆได้
เราอยากรู้มันเป็นค่านิยมหรือมุมมองของผู้ชายไหมที่ว่าถ้าสมมติว่าผู้ชายคนไหน
อืม
เข้าไปทำธุระอาจจะเป็นชิงช่องหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ว่าเข้าไปนั่งอยู่ในห้องน้ำเนี่ยคุณจะถูก
อืม
stereotype ไหมว่าคุณเป็นเพศที่3
ไม่นะ
จริงปะ
ใช่บางคนมันสะดวกใจในการเข้าห้องน้ำอ่ะ
คือดิฉันเคยได้ยินว่าบางคนอะไม่กล้าเข้าไปชิงช่องในห้อง ในห้องส้วมละกันเพราะว่าโดน
อ่าฮะ
stereotype ว่าอาจจะเป็นเพศที่3แล้วบางคนก็แบบอุ้ยเนี่ยเข้าไปฉี่อย่างนั้นเขินอายไม่กล้าให้เพื่อนเช็คของหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
มันก็แล้วแต่คนปะไอคนที่อยากเช็คของเพื่อนอ่ะเป็นคนแบบไหนก่อน เออ
อ้าวไม่รู้เผื่อผู้ชายอาจจะมีอาจจะเป็น
มันก็มีแหละแต่ว่าเป็นเพื่อนสนิทแล้วอ้าวคนปกติจะไปอยากดูของเพื่อนทำไม
ก็ถูก <laughs> คุณก็พูดถูกแล้วคุณอยากดูของเพื่อนหรือเปล่าอุ๊ยอาจจะไม่อาจจะยัง
อาจจะยัง
อาจจะยัง อ่ะทีนี้ต่ออยากรู้ว่าแล้วถ้าสมมติว่าคุณต้องเข้าไปชิงช่อง
อือ
ในห้องส้วมอย่างที่คุณบอกไว้เนี่ย ผู้ชายเขาควบคุมกันยังไง คือปกติเนี่ยคุณเกิดมาปุ๊บคุณอ่ะ
สำหรับ
ยืน
ไอเชษ
ยืนจับเชษอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ยืนจับเชษ จับเชษแล้วก็ควบคุมเชษไงเราควบคุมเชษอยู่ในมือเราแต่บางทีถ้ามือเราไม่ว่างเราก็ไม่ควบคุมเชษ
แล้ว ชิงช่องมันจะไม่เปิดอย่างอื่น
เปิดบ้างบางทีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน ลำกล้องมันเบี้ยวแล้วกัน
อ่ะลำกล้องมันเบี้ยว
อ่ะ ตรงปลายมันอ่ะ ฟิวแล้วพิช
อ๋อมัน
คุณ
splash
ผมเคยมีเรื่องที่จะมาแชร์คือผมยืนฉี่อยู่ใช่ปะแล้วอยู่ดีปุ๊บ
อืม
ห้องข้างๆมันฟลิปออกมาแบบทะลุไอ้ช่องที่มันอยู่ใต้ประตูอ่ะมัน
อืม
ฟลิปมาห้องผมผมก็แบบเฮ้ยอะไรอ่ะคุมน้องหน่อยคุมเชดหน่อย
อืม
<laughs> คุมเชดด้วยคุณผู้ชม
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเข้าห้องส้วม
อืม
คุณเลือกที่จะนั่งฉี่หรือคุณเลือกที่จะจับเชดอยู่เหมือนเดิม
อ่ะมันต้องแบ่งเป็นช่วงดีกว่า
อ่ะ
ถ้าช่วงที่เราแบบอยู่ระหว่างวันออกไปไหนเรายืน
อืม
ใช่เพราะว่ามันสะดวกกว่าไง
อืม
อืมแต่ถ้าเราตื่นนอนเนี่ย เราจะนั่ง
จริงปะ
ใช่
มีการแบ่ง
อันนี้ตัว
category ด้วยเหรอ
ใช่นี่ส่วนตัวนะเพราะว่าพอเราตื่นเช้ามาอ่ะแน่นอนผู้ชายปฏิกิริยาผู้ชายไอเชดไอเชดตื่นด้วย
อืม
และถ้าสมมุติเรายืนอีกเนี่ย
อืม
ไอเชดเนี่ยคุมทิศทางไม่ได้ละ ไอเชดเนี่ยมันจะแบบมันจะสู้มือไอเชดสู้มือละ
อืม
อืมเราก็เลยต้องแบบนั่งลงเพื่อให้กดหัวเชดลงไปกดหัวน้องน้องเชด
อืม
ไม่ให้มันสู้กลับ
แล้ว อ่ะบางทีผู้ชายบางคนแล้วกันเนาะ
อือฮึ
ไม่มั่นใจว่าคุณสรชเป็นหรือเปล่าแต่ผู้ชายบางคนเนี่ยเวลาที่ถ้าเขาใช้ห้องส้วมแล้วกัน
อ่า
ในการที่เขาชิงช่อง บางทีบางคนเลือกที่จะไม่เอาฝารองนั่งเนี่ยขึ้น แล้วพอคุณปลดปล่อยเรียบร้อยชิงช่องเรียบร้อยกลายเป็นว่าอาจจะเห็นงาน
อ่า
art piece บางอย่างที่เป็นคราบสีเหลืองๆเยี่ยงมัสตาร์ดที่แห้งแล้ว
อ่าฮะ
เปิดอยู่บนฝาชักโครกตรงนั้น
ชักโครก
ดิฉันอยากรู้ว่าทำไมพวกคุณถึงไม่เช็ดกัน
เอ้าก็เหมือนที่บอกว่าพอเรายืนใช่ปะอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ส่วนตัวคือแบบอ่ะพอเรายืนเนี่ย
อืม
เรารู้สึกมันสบายแล้วพอแบบเราไม่ได้ล้างเหมือนผู้หญิงไงใช่ปะผู้หญิงล้างกันปะ
อ่า อ่าถูกผู้หญิงเนี่ยล้าง
ใช่ แต่เนี่ยไอเชดปุ๊บพอเราคุมเชดเสร็จปุ๊บเราเสร็จกิจปุ๊บเราสะบัดเลยสะบัดเชด
อืม
เราสะบัดเชดนะ
Swoosh
ฟิชแล้วมันอาจจะเป็นแบบ เออ abstract ใช่
splash
spread เสร็จทีเนี้ยเราก็อาจจะแบบพอเสร็จปุ๊บเราก็เก็บใส่เข้าเลยเก็บเชดเลยเราก็ไม่ได้ดูว่าเออมันไอ้นี่หรือเปล่ามันเปลอะหรือเปล่าหรือไม่ก็ไอเชดบังเรามองไม่เห็น
อืม อืม เอ้าแล้วแบบว่าคุณไม่คิดเหรอว่าหรือเวลาคุณเข้าไปในห้องน้ำก็ได้ในฐานะผู้ที่เข้าไปหลังจากการที่มี
คุณ อ่าฮะ
art piece สิ่งนี้อยู่เนี่ย
อือฮึ
คุณไม่รู้สึกเหรอว่าแบบ อิวฉันไม่อยากนั่งบนนี้ถึงแม้ว่าฉันจะเช็ดแล้วฉันก็ไม่อยากนั่งบนนี้
เข้าใจก็เราไม่ได้นั่งไงถ้าสมมติว่าเรายืนฉี่อ่ะแต่ถ้าเรา
อะ แล้วถ้าคุณไม่ได้ยืนแล้วรอบต่อไปคุณต้องเข้าไปเพื่อปล่อยอุจจาระคุณจะทำยังไง
หนัก ก็ล้างออก ล้าง
หรอ
ใช่มันทำได้มันล้างได้นะคุณเอาโลกนี้ผลิตน้ำขึ้นมาให้ล้างนะ
ที่คุณพูดมันก็ถูกแต่คุณไม่รู้สึกว่าสิ่งที่คุณล้างเนี่ยฝามันอาจจะยัง contaminate อยู่หรอ
ก็ เออเนาะ
ก็ไม่รู้เนาะ
เออเอาทีหลังจะเช็ดให้ก็แล้วกันคุณ
โอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะหลังจากนี้นะคะทุกคนผู้ฟังทั้งหลายไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องของ Art Piece เนี่ยมันจะลดลงนะคะเมื่อเทปนี้ได้ on air ออกไปเนาะ
<laughs>
โอเคค่ะวันนี้พอหอมปากหอมคอกันเลยทีเดียวก็เรียกได้ว่าเราได้ทราบ inspiration ละกันของเหล่าศิลปินทั้งหลายว่าเขามีมุมมองยังไงและเราได้ทราบของมุมมองที่มาดูผลงานศิลปินต่อจากคุณด้วย
อ่า เออ
ยังไงก็ตามวันนี้นะคะขอขอบคุณคุณสรชมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียกได้ว่า ได้ผ่อนคลายกันไปพอสมควรเนอะอาจจะมีเสียงหัวเราะบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำให้ผู้หญิงอย่างเราหรือเพศอื่นๆเนี่ยได้เข้าใจผู้ชายมากขึ้น มาต่อมาค่ะ EP หน้านะคะ เดี๋ยวเรามารอติดตามกันต่อดีกว่าว่าจะมีเรื่องอะไรต่างๆนานามากมายที่เรายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ หรือว่าผู้ชายคนอื่นๆอีกนะคะ ก็ต้องจบไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ กับรายการกุศโลบอย ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ฮะ จริงปะ Oh my god.
กุศโลบอย ไขกลยุทธ์ลับ ครับจารย์ เออตึงจัด